สวัสดีค่ะพบกับเราช่องสีดอบุญชูนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้มาโชว์ตัวมะใหม่ของคุณแม่แอนนานะคะ ลูกชายแม่ควานเอกนะคะพี่มิกนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะปิดนะคะเพราะว่าไปเข้าค่ายมานะคะ พ่อควานเขาก็เลยบอกว่า ให้หัดให้น้องขี่นะคะมะใหม่มะใหม่นะคะ ถ้าดูมะใหม่จะพาแม่แอนนาไปถึงพะเนียดไหมเนาะนะคะ มาเร็วมาเร็ว ไปพะเนียดไปพะเนียดเร็ว หัดให้น้องได้นั่งได้ขี่บ้างนะเผื่อเป็นอนาคตข้างหน้านะคะ ต่อไปน้องวิกจะได้ดูแลคุณแม่แอนนานะคะต่อจากคุณปู่นะคะเพราะว่าคุณปู่ท่านก็อายุเยอะแล้วนะ ถ้าน้องมิกรู้จักขี่นะคะรู้จักจังหวะช้างนะคะก็ ไปไหนก็จะพาให้พ่อควานขี่พี่ชูนะคะ ให้พ่อขี่พี่ชูนะคะส่วนพี่มิกก็ จะขี่คุณแม่แอนนานะคะ นู่นนะ พ่อเขาไปไกลเลยนะคะคือหัดให้ลูกได้ขี่นะคะ หัดให้ลูกได้รู้จังหวะช้างนะคะ เป็นยังไงบ้างสบายไหม <laughs> เขาอยากขี่มานานแล้วนะคะ เขาอยากหัดขี่หัดนั่งมานานแล้วนะแต่ พี่ชูเป็นตัวผู้เนาะน้องก็ยังเด็กอยู่ก็เลยหัดยากนะคะ ก็เลยได้นะ ขี่แม่แอนนานะแม่แอนนาก็เดินเร็วๆนะคะ จะถึงพะเนียดแล้วนะคะ ตอนนี้ถึง ใกล้จะถึงบ้านลุงพจน์แล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้ มะใหม่แม่แอนนาด้วยนะคะอ้าวค่อยๆ รู้ว่าจะถึงพระเนียดจะไปหาน้องดาวนี่คือ แม่แอนนาเดินเร็วมากๆเลยนะคะ แม่แอนนาเดินอย่างรวดเร็วเลยนะคะดูว่าจะถึงพระเนียดนะคะ ดูให้ดูข้างหลังแม่แอนนานะคะ เห็นแต่ขาพิการอย่างนี้แต่ การเดินนี่ที่หนึ่งเลยนะคะ อ้าวนะคะวันนี้แม่แป้งนะคะ ใช่แล้วใช่แล้วพ่อเติร์กได้ลูกชายช่วยงานได้แล้วนะคะ นี่นะคะว้าวว้าวว้าวนะคะ วันนี้แม่แป้งกับน้องจันเจ้ามาทำงานด้วยนะคะ ถึงพระเนียดแล้วนะคะหมูดาวจันเจ้าแม่แป้งก็ มาทำงานแล้วนะคะตอนนี้นะคะ <laughs> ยกขาเร็ว มามามาหันลงช้างแล้วนะคะ ลงได้แล้วนะ ลงได้แล้วนะคะหนึ่ง หนึ่งเป็นเจ้านะคะ ดาวดาว เจ้า จันเจ้า แม่นาก็จะผูกฝั่งนี้นะคะ อยู่ใกล้น้องดาวนะคะ โอ้โหเออก็คอยจับน้อยคอยจับน้อย น้องดาวบอกว่าแม่แม่นาคอยจับน้อยดูดูเจ้าดูเจ้า วันนี้ก็จะมีนะคะมาทำงานมีแม่เป้งนะคะน้องจันเจ้านะคะ น้องดาวนะคะแม่แอนนานะคะนี่ และนู่นนะคะนู่นหลังเว็บๆนะคะคุณยายบุญมานะคะ เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงกับมะใหม่บ้าง <laughs> โอ้ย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 เข้ากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก แห่งใจว่ากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากนะคะ จับหน่อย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 โอ้ยจับหน่อยจับหน่อยคิดถึงคิดถึงนะคะ แม่นาคิดถึงน้องดาวนะคะจับหน่อยจับหน่อยเร็ว จันเอ้ยจันเจ้า จันเจ้า จับหน่อยเลยจับหน่อยเลยจับหน่อยเลย น้ำมากวาดมาเก็บขี้วัวหน่อยลูก จับกันเลยจับกันเลยคิดถึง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  ไม่ได้เห็นกันนานคิดถึงคิดถึง นี่ไม่กวาดมากวาดขี้วัวหน่อยลูก โอ้วันนี้บรรยากาศลมเย็นสบายนะคะ จัดจ้ะ กัดแล้วนั้น <laughs> กัดถุงยางคาบถุงยางไว้ โอ้นี่ก็อยากจับได้แม่ตาเลยแม่นะเอ้แม่นะให้ให้แม่น้องดาวจับหน่อย จับหน่อย
ลุงจับลูก ลุงจุ๊บจุ๊บ
อ้วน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 นะคะนี่บรรยากาศที่พระเนตรวันนี้ก็นู่นน้องช้างก็ ผูกกันเต็มเลยนะคะเป็นแถวนะคะ อ่าสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ ฝากมะใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องเล็กๆนะคะอย่างช่องพี่ชูนะคะ รักพี่ชูกับแม่นาน้อยๆนะคะ แต่ก็ขอให้รักนานๆนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ